สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะมื้อนี้ผมหนุ่มน้ำมนต์คนมาหน้าสิพาคุณพ่อคุณแม่ พ่อตู้แม่ตู้เนาะพ่อสมแม่สนไปเบิงมาเบิงนะครับ สถานอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นรถเบิดสัญญาเช่าคือกัน ซึ่งเป็นสาขาแรกก็ว่าได้เนาะซึ่งอยู่ตรงเขาเรียกว่าสี่แยกคลองขุดหรือแถวเทพารักษ์นะครับเซ็นเตอร์หมายถึงว่าสถานที่ใกล้เคียงก็คือบิ๊กซีบางพลีใหญ่กันนั่นเองเนาะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่เก็บรถ หมดสัญญาเช่านะครับ อีกเป็นสาขาที่2นะครับ ซึ่งเป็นรถประเภทหลายๆ รูปแบบก็คือกันนะครับ คือยังสาขาบางนาคือกันนะพี่น้องนะ และที่สำคัญคือมันสิมีในส่วนของรถที่มีราคาตั้งแต่ 200,000 ต้นๆขึ้นไป จังพวก กระบะที่เป็นแคปเปิดได้นะ อันนี้คือราคาที่ขายดีก็คือเป็นรุ่น Toyota Hilux Revo 2.4 เป็นสีขาวแล้วก็มีโค้งสีส้มซึ่งมื้อนี้ผมสิพาคุณพ่อคุณแม่ย่างเบิงว่ามันมีรุ่นใดแน่แล้วก็มีกระบะตอนเดียวกำลังเข้ามาอีกหลายรุ่นหลายแบบ และที่สำคัญคือรถตู้ก็เข้ามากันหลายหลายคือกันครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาคุณพ่อคุณแม่เที่ยวนะเบิงย่างเบิงว่ามันมีรถหน้าตาเป็นไดแน่พาตรงสเปคเข้าอยากที่อยากได้ ไปเบิ่งกันโลดครับมื้อนี้ครับไปไปไป สวัสดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เป็นโอกาสดีเนาะมื้อนี้เนาะผมก็ได้มีโอกาสมา พาคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้ละหรือว่าคนที่อยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ว่าไปครับผมที่กำลังหารถมือสองมาใส่กัน ผมก็ กำลังสิพามาชมมาเบิงว่า รถที่กำลังสิเข้ามาในโกดังสาขา จริงๆมองนี่คือเป็นสาขาแรกเนาะก็คือ เขาเรียกว่าถนนเทพารักษ์วสันวา นั่นแหละอยู่แถวบางพลีใหญ่เด้อจังหวัดสมุทรปราการครับหน้าตารถที่เป็นประมาณนี้ครับรถพึ่งเขาแม่ก็จะมีพวกหนาเง่าเฮ็ดอวดสวดอยู่เนี่ยครับก็คือรถตู้ 2.8 ดีเซลหลายหลายรถเข้ามาประมาณเกือบ 200-300 คันหมดแล้วครับอ่ะจ้างเส้นเนี่ยที่เขาเห็นอยู่นี่4ประตู พี่เล่นเนอร์ตัวยกสูงเนอคุณพ่อคุณแม่เอ้ยนี่กำลังสิเข้ามาหลายเลย ประมาณผมว่าน่าสิเป็น100 200คนละนะครับกำลังสิเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคนที่กำลังหารถ เอาไปใช้งานต่อนะครับ ก็คือเป็นประเภทรถ หัวเดียวตอนเดียวเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับของโตโยต้าเป็นนาไม้แล้วก็คือนาหมูปลานะครับเป็นคอกทึบอลูมิเนียม อันนี้ก็รถหัวแต่เข้ามาเมื่อคืนเด้ ราคาก็สิยังบ่ทันได้ออกมาเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยก็หาเอาว่า หาตรงสเปคเข้าเอาไปเรียน ขนส่งเอาไปเรียนพักเรียนหยังว่ากันไปครับกำลังสิเข้ามาหลายหลายครับตอนนี้ครับเนี่ยตามที่เขาเห็นแหละครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบ่ไม่ไปเลยบัดตัวท็อปก็มีได้บ่นี่บัดตัวเนี่ย สี่ประตูนะครับสอง น่าจะเป็น 2.8 ได้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เป็นขับซีเด้ ขับซี อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาได้คุณพ่อเนี่ย เป็นเกียร์ธรรมดากำลังสิเข้ามาหลายเติบเลยนะครับกสามารถที่จะโทรมาสอบถามผมได้ว่ามันมีว่างบ่ราคาเท่าใด ซึ่งช่วงนี้รถ หนูนี่บ่ inspector ก็เอากำลังตรวจรถอยู่ผู้ไกลๆเหมือนครับนั่นแหละคือขั้นตอนครับ ตรวจรถก่อนเบิ่งเกรดรถก่อนแล้วก็ยังค่อยส่งคณะกรรมการเขาเจ้าก็สิส่งราคามาให้เฮาเฮาจังสิซื้อได้เด้อพี่น้องเอ้ยจังยกสูงจังซี่ เกียร์ออโต้มีแค่รีบอยส่งสูงจังซี่ครับก็มีขายเยอะแยะเลยตอนนี้รถเข้ามาหลายหลาย ผู้ใดอยากได้รถประเภทใดนะครับ ก็คือ สามารถสิโทรหาผมหรือเบอร์ก็อยู่ใต้คลิปนี่ละเป็นทาง ID ไลน์คันบ่กล้าโทรก็ไลน์มาแล้วกันเนาะ รถตู้นาซันเห็นบ่นี่ เนี่ยนาซันเนี่ย คอมพิวเตอร์เพิ่นว่าดอกเนี่ยเป็นเครื่อง3,000นี่ครับก็สิมีเข้ามาเรื่อยๆเด้อราคาก็สิบ่เกิน600,000หรอกครับคุณพ่อคุณแม่นะหากใครอยากได้ก็โทรบอกผมรถนะผมสิเลือกไว้ให้นะในส่วนของ รถต่างๆที่กำลังสิเข้ามาพูดบ่ครับเนี่ยผมว่าพี่น้องเฮามาเบิ่ง นี่สิเขาเจ้ากำลังมารับรถก็มีเห็นบ่มาจากต่างจังหวัดไกลๆทั้งนั้นเลยมาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกซอยหนึงคุณพ่อคุณแม่เอ้ย รถมันหลายนะครับ ในปีนี้ เข้ามา ไตรมาสแรกของรถที่เบิดสัญญานี่สิเข้ามาบักหลายเลยนะครับ เนี่ยจังซี่ประตูเตี้ย ซี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้เนี่ยสีขาวนี่อันนี้คันนี้ขายอยู่569,000ประมาณนี่แหละครับ ประมาณนั่นแหละครับก็เลย นั่นแหละก็เลย เห็นบ่เนี่ยรถหลายหลายเนี่ย อันนี้ก็คือ รถของลุงน้ำมนต์เองนะที่จอดรออยู่นี่ก็คือสิเอาไป เฮ็ดสีเด้สิเอาไปเฮ็ดสีเด้บาดเนี่ยเออจองแล้วปุ๊บ ซื้อสดก็สิง่ายแน่ผมก็สิเบิกรถไปภายใน2มื้อ แล้วก็วันอีกบ่เกิน2-3มื้อแผนก inspector หมายถึงว่าแผนก อีกแผนกหนึงเขาเจ้าก็สิมาเอารถเฮาเนี่ยไปเฮ็ด สีให้ตามไปเข้ม ผมบอกเลยว่ารถที่ออกจากมือ การดูแลของลุงน้ำมนต์ไปแล้วนี่บอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับผมนี่คือ ผมเฮ็ดจังซี่ล่ะครับเฮ็ดด้วยใจเนาะนี่จังรถกระบะตอนเดียวพี่น้องนี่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  มีล้อพาพร้อมก็มีเด้มีว่างอยู่คันสองคันนี่แหละหาผู้ใดอยากได้ราคา200,000ต้น239,000ว่าสั่นว่าเออ ถ้าถือใจถือคิงก็บอกรถเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยหาเอาไป เรียนเอาไปเฮ็ดงานต่อเออผู้ใดอยากได้รถแคมรี่ มิวเอ็กเครื่อง3,000ครับซี หรือว่าสิเป็น อันนี้รู้จองมานี่คันนี่เออ งามงามนี่คันนี่ราคามัน559,000คันจำบ่ผิดนะคุณพ่อนะ อันนี้เป็นปี21เป็นไททันพัด4ประตู สีขาวมุก White Pearl พูดเหลียวเอ้ยเกียร์ออโต้เนาะเป็นแต่แคบครับคืออย่างนี้นี่นี่จังเสียครับ นี่ขายดีคักนี่นี่คือ 1.6G ตัวท็อปมาสั่นแล้ว Toyota Corolla Altis ผู้เหลียวเนี่ยครับดีขายดี เครื่องเกียร์ดีแห้งครับรุ่นนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ ราคากับ339,000ก็มีใครอยากได้ ทักมาโหลด เดี๋ยวผมเบิ่งไว้ให้ ส่วนรถตู้หน้ายาวอะหลายโพดครับตอนนี้กำลังเข้ามาเฮ็ดเนี่ยไล่ซ้ายอยู่นี่เบิ่งเอารถนี่หลายคักนะเบิ่งเอาถ้าอยากได้ก็บอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมสิคัดมาให้เด้อ สำหรับคนที่กำลังหารถ4ประตู หลายคักนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ กำลังสิลังไหลเข้ามาหาเฮา บอกเลยเลยว่า บ่หวาดบ่ไหวสิเลือกใส่แล้วเนาะดอก <laughs> เอาง่ายๆก็คือว่าคันอยากได้ก็โทรหาผมโลดเดี๋ยวผมเบิ่งไว้ให้นะครับอยากได้ไม่หน่อยไม่หลายราคาเท่าใดเฮาไหวเท่าใดเดี๋ยวผมสิเบิ่ง รถไว้ให้ว่าเฮาสิ ซื้อได้ในงบที่เฮามีอยู่นี่เฮาสิได้รุ่นใดสิก็ได้ครับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนฝูงพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวก็ดีอ่ะผู้ใดอยากได้ก็ว่ามาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีก ส่วนหนึ่งซึ่งรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็เป็นรุ่นที่ บอกได้เลยว่าขายดีอีหลีอีหลอนี่ขายคักขายแน่ ขายจนเบิดจนเกลี้ยง เนี่ยนะเบิ่งเด้อเราสิพาเบิ่งนี่บ่ เนี่ยพอตู้เรามาเบิ่งรถนี่เห็นบ่เนี่ย ผู้ใดสะดวกมาเบิ่งรถเองก็มาผู้ใดบ่สะดวกก็ส่วนมากก็คือ90เกือบ 100% พุ่นละบ่ได้มีโอกาสมาเบิ่ง รถตัวจริง ดอกเพราะว่าผมเบิ่งให้เบิดครับ พอต้องมาเห็นรถก็โอ้มีแต่คนยิ้มให้โอ้มีแต่คำขอบคุณผมก็ดีใจหลายนะในการ ดูแลนะครับที่ ผมก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดแหละครับเพราะว่า คนมาซื้อก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องเฮาเนาะ ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีไม่ถึงตัวรถ คันมัน มีบุบมีหยังเขา เคลมให้เด้อเขาปรับสภาพให้เด้อ ผมก็สิแจ้งจังซี่แหละครับเนี่ย รถที่ปรับสภาพแล้วพร้อมส่งคือจังเสียเกียร์ออโต้ อันนี้เฮ็ดสีมาให้แล้วเหลือแค่มารับกลับบ้านไป4ประตูสีขาว 279,000 โอ้ยขายดีคือหยังนี่ เนี่ย inspector เรากำลัง ตรวจรถเช็ครถนะครับรถเขามาก็สิต้องผ่านการ ตรวจสอบซะก่อนเด้นี่ ตอนเดียวเห็นบ่พอต้องลอกสติ๊กเกอร์ออกเด้อไปแต่ใส่บ่นี่เฮ็ดสีให้พร้อมพุ่น ผู้ใดอยากได้ฝากโทรมาโลดครับมันสิเบิดก่อน หาลางคนว่าโอ้ยบ่ฝากดอกกับบ่ฝากก็เอาไว้คลิปหลัง <laughs> นั่นก็คือธรรมชาตินะครับนี่คือรถ ที่ปรับสภาพกำลังสีทาส่งมอบนะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี19นี่ 500,000 กว่าบาท หลายครับ คุณ เนี่ยเพื่อนๆที่ มูเจ้าเห็นอยู่คุณพ่อคุณแม่ก็คือรถที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็รอราคาอยู่หลายรุ่นนะครับ จัง เนี่ยจังเข้ามาใหม่ยังเสีย พวก4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้พี่เลนเนอร์นี่หาราคาอยู่เด้อคุณพ่อเอ้ย บ่ทันมาอยู่ราคาเดี๋ยวถ่าประมาณจาก 3-4 มื้อหลังจากรถเข้ามาแล้วครับ มันยังค่อยสิมีราคาไม่ให้เฮาขายนะครับ แคปโฟวิวก็เริ่มมีมาแล้วนะครับเป็นนาไม่เนี่ยเป็นปี21 20 21จังซี่ครับก็ขายกันอยู่500,000ไปปลายแหละ แล้วก็พวก4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่มีแคลรี่บอยส่งสูงครับ นี่ก็มีให้เพื่อนนะครับในส่วนของหน้ายาวหน้าสั้นหลายเติบ รถเขามาเริ่มเขามาหลายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับพอมีน้องเนี่ย จังเห็นอยู่นี่ก็คือเป็น4ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้ทั้งเบิดเลยปี19นี่ ถ้าราคา หาลังคันเลขไม่ บ่ถึงแสนก็มีเลยคุณพ่อคุณแม่อ่ะมาที่นี่เขาซ่อนในส่วนของรถที่เป็นราคา249,000นะครับก็คือเป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab หรือแคปเปิดได้แล้วก็มีโค้งหลังคาสมเนี่ยขายรับขายดี ใกล้สิเบิดแล้ว4ประตูเกียร์ธรรมดา 279,000นะครับคันพระเอกได้ก็โทรบอกผมรถคือคักเนี่ย4ประตูเนี่ยแคป ที่เป็นแคปเปิดได้เนี่ย สภาพจังสี่ครับ 249,000 ค่าโคบอกแบบนี้ก็มีเด้อคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ค่าโคบอกทรงสูงก็คือ2เมตร30ได้คันนี้สวยมากนะครับ ก็มีคนซื้อแล้วนะครับจองไปแล้วเนี่ยอย่างเสียจอดอยู่เนี่ยไล่ซ้ายอยู่เนี่ย นี่ก็คือรถที่ถ่านะครับในส่วนของการ เข้ามาเลือกเบิ้งเลือกซื้อเลือกหากันนะครับหรือขันไม่มีเวลาก็ให้ผมเบิ้งให้ก็แค่นั้นครับแล้วก็ซี่ประตูดีแม็กคันนี้300,000ต้นหนึงเพื่อนๆนี่339,000ก็จำบ่ผิดเด้ เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีด เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นตัวแซดพร้อมเป็นตัวท็อปเด้เนี่ยมีแค่รีบอยห้าอยากได้ห้าสนใจก็เนี่ย ทะเบียนนี่โทรหาผมรถ อันนี้ล่างคัดสีเอาไปใส่ก้อนสงกรานต์ได้เลยเนี่ยคันนี้เด้อ อ่ะพวกซี่ประตูที่เป็นราคาพิเศษเนี่ยครับ279,000ก็ยังพอมีให้เลือกอยู่บ้างนะครับก็สามารถ request หรือบอกผมได้นะว่าเอ้ย หนุ่มน้ำมนต์เบิ่งไว้ให้จะขั้นนี่ละ ไว้ผมจะขั้นนะครับว่าโหลดครับทักมาโหลดไม่ต้องเกรงใจนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งไว้ให้ เนี่ยในโซนนี้ก็คือเป็นแคป นะครับแคปโครงส้มนะเป็นราคาพิเศษที่เฮ็ดกันอยู่ตอนนี้ก็คือราคา 249,000โน้ฝากมาเอารถครับพี่น้องครับ ซื้อสดบ่มีแวตจักบาทครับ สี่ประตูคันนี้ก็มีคนจองไปแล้วนะครับ เนี่ยสิเบิดแล้วทั้งหนึ่งแต่ว่าสิมีเข้ามาอีกประมาณ20คันครับในส่วนของ ตัวนี้ก็คือเป็น ตัวให้ไหลที่ขายอยู่ตอนนี้ขายดีครับนี่ตอนแรกมันจอดเต็มอยู่ในทางนี้ เนี่ยมีแต่คนบ้านทั้งเฮาละมาซื้อหลายนะครับแล้วก็หาลางคนก็ เอาไปเลยคือมีใจห้อนนะครับสติกเกอร์บ่เอาละว่าสั่น เอาไปเฮ็ดเองว่าสั่นก็มีคือกันครับนี่ก็คืออาณาจักรอีกอาณาจักรหนึ่งนะครับซึ่ง อยู่ โกดังเป็นโกดังอีหลีนี่ โค้งสร้างใหญ่ๆสิครับแต่ก่อนนี่เป็นโล่งกึ่งครับเป็นโล่งกึ่งครับเป็นโล่งเหล็กเก่า ซึ่ง นั่นแหละเศรษฐีเพิ่น มีเงินเนาะเพิ่นก็ต่อยอดธุรกิจเพิ่นไปเรื่อย แล้วก็มาเฮ็ดรถเซาก็จะให้เฮาเห็นอยู่นี่ล่ะเฮาก็มีโอกาส ได้ซื้อก่อน เต้นสิเอาไปขาย หรือสิ พวกร้านเอาไปขายก่อนสิไหมครับพี่น้องก็คือ มันเป็นเรื่องเล่าของ รถมือสองในประเทศไทยเราเนาะ แต่ว่าจังสั้นแหละครับพี่น้องครับนี่ก็คืออีกสาขาหนึ่งที่ผมนะครับ สังกัดอยู่ส่วนมากผมก็จะอยู่สาขานี้นะครับออฟฟิศหลักผมก็อยู่ หมองนี้ นะครับก็คืออยู่ที่สี่แยกคลองขุดเทพารักษ์นะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยผู้ใดอยากได้รุ่นใดนะครับผู้ใดอยากได้สเปคใด มีงบอยู่เท่าใดโทรแจ้งผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสิเบิ้งไว้ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถบ่ต้องห่วงนะครับผมดูแลอย่างด้านอย่างญาติมิตรบ่ต้องห่วงเด้อครับเด้ออ่ะผู้ใดอยากได้รถงามๆมือสองสภาพดีโทรมาโหลดไปแล้วสวัสดีครับ